โอ้ พ่อเราว่าช่วงช่วงคนช่วงหนังนาคีดังๆคนเยอะว่าซั่นเพราะว่าคนมาเบิ่งอันอ่าเทวสถานเนาะ ครับเทวรูปอันนาคี
ขายขนมปัง
อืมขนมปังให้ปลาใหญ่ ขายจังไดน้อครับ
ยี่สิบบาทครับปอนด์ละยี่สิบ
เออปอนด์ละยี่สิบครับเอาปอนด์หนึ่งครับ อืมปอนด์หนึ่ง
หยิบอะไร
หยิบเอาเลยบ่
หมอลำบ่นี่
แม่นครับ
โอ้ยสวัสดีครับ
ที่พ่อติดตามผมขอบคุณครับพ่อ้
โอ ยมักอยู่
พ่อติดตามอยู่บ่
ติดตามอยู่ว่าตัวใครตัวมันโอ้ย
<laughs>
เบิ่งหน้าคือคือว่ะ
ครับ
เอาติดตามอัยู่
คร บขอบคุณครับพ่อ
โอ้ยมักอยู่เด้อ
ครับขอบคุณครับ
โอ้ยลำดี
โอ้พี่เฮาหยิบทางในก็ได้ตัวนี้
แม่นแต่ว่าผมเพิ่งจะมา
บ่ได้มาโดนแล้วพ่อมาตั้งแต่โดนๆสมัย
โอ้ยมากะตัวละอัน คือคุณคุณหนาเนาะนี่ล่ะ
ครับแล้วพ่อแม่นพ่อแล้วเหลียวเบิ่งเหลียวเบิ่งแล้วอีก
เออเดี๋ยวเบิ่งเอาอ่ะ ติดตามอยู่เด้อ
ครับขอบคุณครับพ่อ
ปลาไง
ป่าใหญ่ครับพี่น้องครับ พอดีคุณพ่อเพิ่นขายขนมปังเพิ่นติดตามหมอลำโชคอยู่ <laughs> โอ้ยขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้ไปไหว้หลวงพ่อพระไสยกะ มี เอฟ ซี ติดตามอยู่ด้วยครับว่าซั่น อันมาขอถ่ายรูปนำโอ้เฮาก็ดีใจเนาะโอ้ พี่น้องมาเบิ่งปลาดุกข้างดำ
อืม
ว่าปลาใหญ่อีหลีอะ แต่ว่าคันปลาหลายๆจังซี่คันบ่มีผู้ให้อาหารนี่ก็สิหิวเดะเนาะ เพราะว่าถ้าคนบ่ค่อยมานี่ เออปลาคาร์ฟก็มีอะ เออปลาคาร์ฟใหญ่ก็มี พุ่นน่ะพุ่นน่ะปลาคาร์ฟอะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ครับมาหลายๆมันกำลัง
เออนกก็มีเอาเอามึงเด้อผมสิล่อนกให้มากินอยู่นี่ใกล้ๆพี่น้อง เออนี่เราก็สามารถ มีความสุข กลับมาธรรมดามือธรรมดาบ่อยากคนหลายอะพ่อ
บ่แม่นคนบ่สิบ่ค่อยฮู้
อ๋อ
เพราะว่าแต่งตัวมาเป็นจังได๋
ครับผม <laughs> ใส่ชุดหมอลำจังนึงติ
เออจังซี่มาแล้ว
ครับกะอยู่บ้านกะแบบนี้แหละครับพ่อ เท่ากับมาเที่ยวสบายๆนะครับ เอานี้แหละเดี๋ยวให้มันมา
เบิ่งก็สงสัยผมก็เลยถามเบิ่งพวก
ไม่มาหรอก โอ้บนบึก
ครับ เป็นยังไงครับพ่อคนหลายบ่วัดอันมาเที่ยวนี่ครับ
โอ้มามาเที่ยวบ่อันช่วงอันเข้าพรรษาน่ะมีอยู่กับบ่หลาย
อืม
แต่ว่าพูดถึงอ่ะก่อนก่อนโควิดน่ะหลาย
ครับ
บ่บ่ บ่อันช่วงหลายสุดๆน่ะหนังนาคีเด้อ
อ๋อช่วงหน้าคีนบ่ครับ
แม่น
สิบูมเลยล่ะติ
บุญเลยล่ะคำชะโนดกับกำลังจะกิน
ครับผม
ว่าว่าเวลา
โอ้ พ่อเราว่าช่วงช่วงคนช่วงหนังนาคีดังๆคนเยอะว่าซั่นเพราะว่าคนมาเบิ่งอันอ่าเทวสถานเนาะ ครับเทวรูปอันนาคี
เดี๋ยวลูกเพราะว่ามันนั่นโปรโมทไปแล้วมา
ครับ
รถกำลังมาไปที่มาเขาเจ้าว่าโอ้ยมาเด้อมามา ก็บอกว่ามาบอกมาหน้าไทย มีทำเป็นโลก
โอ้หนังนาคีมามันก็เลย
แสดงว่าเคยมาอยู่เลยนะ
ผมผมมาตั้งแต่สมัยอันเป็นนักเรียนแหละครับ
โอ้
มามาเที่ยวทัศนศึกษานะครับพ่อ
เออแม่น
อยากมาเบิ่งบ่ได้เห็นโดนแล้ว
แม่นแม่นเข้าใจนะ
<laughs> ครับ
บัดนี้อันเคยขึ้นไปเบิ่งสังขารนำบ่สังขารมัน
อยู่นี่บ่ครับนี่
หน่อยสังขารบ่เน่าบ่เปื่อยเด้
อ๋อโอ้บ่บ่เคยเห็นจักเทื่อครับหลวงปู่อันใด
หลวงปู่หลวงปู่ หลวงปู่บุญเหลือ
หลวงปู่บุญเหลือโอ้แต่ชื่อเพิ่นก็
หลวงปู่บุญเหลือก็ชื่อเสียงดังอยู่แต่ว่าเอิ้นว่าหลวงปู่นี่เพิ่นจะนุ่งขาว
ครับ
บัดนี้คนก็
โอ้ผู้ที่สร้างนี่แม่นบ่ครับเคยเคยฟังประวัติ
แม่นๆผู้ที่สั่ง ผู้ที่สั่งน่ะบัดนี้อัน คนที่มาน่ะก็บ่เข้าใจแน่เออหลวงปู่ก็คือนุ่งขาวบัดนี้
ครับ
คนก็บ่ค่อยฮู้คือว่าน่ะ
อ๋อ
บัดนี้อัน สังขารเพิ่นลาไปปีสามเก้าบ่เน่าบ่เปื่อยเพิ่นสั่งไว้บ่ให้เผาบ่ให้ฝังบ่ให้ฉีดยาบ่ให้ทำบุญทำพิธีหยังเก็บไว้
อ๋อ
ทำบุญใหญ่
เพิ่นนอนก็เลยนอนเลย
ครับนอนอย่าง
หลวงปู่บุญเหลือเอาเอาพอดีล่ะสิขึ้นไปเบิ่งขึ้นไปนี่บ่ครับพ่อ
ครับ ขึ้นไปนั่นนั่นนั่น
ศาลานี่เนาะ
แม่นศาลานี่นั่นนั่น
ชั้นสองบ่ครับ
ชั้นสาม
ชั้นสามโอ้
ไปกราบแล้วก็ส่องเบิ่ง
ผมบ่ได้มาจักเที่ยเดะนี่บ่
ส่องเบิ่ง
บ่รู้จักเลย
นั่นน่ะ
เพิ่งจะรู้จักนี่
ก็เลยทักทายก็เลยเล่าสู่ฟัง
อืมครับ
แต่บ่ได้พ้อกันก็บ่ได้เล่า
ครับครับครับเอาโอเคครับผมขอบคุณครับพ่อ
ครับครับโชคดีครับโชคดี
ครับครับผม
ครับ
ไปไปกราบหลวงปู่บัดนี้
เออกราบหลวงปู่ขอพรครับขอให้ได้รับงานดีๆเด้อว่าไปละ
ฟ้าถ้าพ่อบ่เว้าสู่ ครับ โอ้ถ้าบ่ได้พ่อบ่เว้าสู่ฟังบ่รู้จัก
เออเพิ่นเป็นคนหนองคายเด้อ
ครับผม
ต้นตระกูลที่เจ้าเมืองหนองคาย
ต้นตระกูลพระเจ้าเมืองหนองคาย ต้นตระกูลเจ้าเมืองหนองคายโอ้เฉพาะบารมีเพิ่นหลายเนาะ เพิ่นได้สร้างวัดใหญ่ปานนี้ครับ อ๋อมันบ่ได้ซบเซาพี่น้องแต่ว่าช่วงนี้มันคนจะน้อยหน่อย แต่เพิ่นว่าช่วงคนเยอะนี่มันช่วงนั้น
อาชีพ
หนังนาคีพะนะคนมาเบิ่งเทวสถานมาเบิ่งนางคำแก้ว เพราะว่าเขามาถ่ายตรงนี้ อ๋อ ฝั่งนี้ ห้ามจับรูปคล้องห้ามจับห้ามรูปเอ้า
แสดงว่าเป็นบ้านเจ้าของเพิ่น
เพิ่นก็มาเฮ็ดมาสร้างอยู่นี่ตามประวัตินะ
แต่ว่าสะอาดดีเด้
เออ ชั้นสามมันว่าโอ้แต่ว่าเทวรูปก็หลาย เนาะเพียองค์พระพิฆเนศยืน เป็นตาหักตาอ้ออยู่ มีกองมีหยัง นี่กองหมากแข้งแล้วเนี่ย พี่น้องครับ เออมาเบิ่งกองไม้หมากแข้ง ผมก็ว่าก็เคยเห็นนี่แหละ เออผมก็เคยได้ยินแต่งแต่ซื้อแต่เสียงเพิ่นเนาะกองหมากแข้ง กองหมากแข้งนี่สิตีเอิ้นนาคเอิ้นหยังขึ้นมาซอยที่พี่น้องย่ำรบสงครามครับพี่น้องความประวัติความเป็นมาก็ได้ โอ้ยผู้ขายเบิ่งนะเด้อขาหน่อยเอ้ย ไม่มาแข่งกองมาแข่งโอ้กองต้นใหญ่ซ้ำไหนพี่น้องค่อยค่อยสิได้ต้นซ้ำนี่ค่อยสิได้กองซ้ำนี่ นี่ละกองมาแข่งพะนะโอ้เป็นบุญเป็นบุญหลายผู้ใดบ่ทันได้มาเบิ่งกับมาเบิ่งผมตาน้อยเท่าใหญ่เที่ยวมาเที่ยวอยู่นี่สองหนสามหนกับหนก็สิเห็นคันอีพอเราบ่เว้าสู่ฟังเราเป็น เอฟ ซี เราเว้าสู่ฟังค่อยมาเห็น
เป็นผู้ดูแลอยู่นะ
อืมเอาเอา ไปไปกราบหลวงปู่บัดนี้ครับอยู่ชั้นสามมาสันอีพอแล้วว่าแต่เราขึ้นไปก่อนแล้ว ตัวนี้แล้วพ่อ
อยู่ข้างใน อยู่อีกชั้นหนึ่ง ขอพร
อันนี้เพิ่นปั้นเอาเลยแม่นบ่ค่ะพ่อเบิ่ง
อันนี้ปั้นเอาเองก็มีครับทั้งใต้เนี่ยของเก่าก็มีทั้งสอง
ของเก่าที่เพิ่นนั่นขุด
สะสมไว้รักกับเพิ่นนั่น มรดกของเพิ่นแบบว่าทอดมาแล้วก็ สะสมไว้เพิ่นก็เก็บสะสมของเพิ่นน่ะหลวงปู่น่ะ
ครับผม
มันชอบปั้นเองก็มี
อันนี้เป็นรูปเพิ่นบ่ครับนี่
แม่นแม่นี่แหละที่เอิ้นหลวงปู่
ผู้บุญ
ที่ว่าเอิ้นหลวงปู่บุญเหลือน่ะ
ผู้บุญเหลือผู้บุญเหลือ
เออเป็นอย่างที่เอิ้นหลวงปู่คนนับถือหลายเป็นอย่างที่นับถือหลายส่วนบุคคลแต่ละคนละคน
ครับครับความศรัทธาเนาะ
บัดนี้ แม่ความศรัทธาบัดนี้เพิ่นเป็นผู้สร้างน่ะแต่แต่ว่าต้นตระกูลมันนี่เบื้องต้นตระกูลมันก็เนาะ
ครับ
เพิ่นเจ้าเมืองหนองคายเด้อ
อ๋อนี่
ที่เราอันนี้แม่เพิ่นอันนี้พ่ออันนี้ต้นตระกูลเพิ่น
อื
สมัยป่าหอเพิ่นเป็น
มครับผม
ผู้นั้นสาม
ก็ถือว่าเพิ่นเป็นเสื้อสายผู้หลักผู้ใหญ่
แม่นแม่น
เฮาเข้าไปได้บ่พ่อนี่
เออ
เข้าไปกราบเพิ่นแม่นบ่ครับนี่
เขากลับว่า
อืม
เออผมก็เปิดอยู่แต่เปิดบางคนครับ
อ๋อพ่อพ่อเป็น
ผมกำลังเองอยู่
พ่อเป็นคนดูแลอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องครับอุ้ยบุญหลายแท้ผู้ขาได้มา
ครับ ว้ายบุญหลายจะได้
พอดี พอดีให้พ่อได้เพิ่นอุ้ยว่าละคนคิงลุก
เพราะว่า
สาธุ บุญฮอดยอดเกี้ยว
คนถูกใจกันละ
ครับผมพ่อ
ผมก็ลำเอียงอยู่
พ่อจะไม่เปิดปกติจะให้เพิ่นคนมากราบทั้งนอกนั่นบ่ครับพ่อ
แม่น
อันนี้พ่อจะเปิดเข้าไปให้เฮาเบิ่ง
เห็นว่า
สาธุปู่เอ้ยให้ลูกทายติดติดเนี่ยเด้ออย่าให้ติดขัดไม่ไม่
อืม อืม แม่นอ่ะเชิญนะครับ
<laughs> ครับ ครับพ่อ
ไปเด็ดครับแล้วก็ขอให้ได้งานได้หยัง